หวานกรอบยันไส้ของสับปะรดสวนผึ้งนั้นไส้สับปะรดมีประโยชน์อย่างไรบ้าง เราไปดูกันนะคะทุกคนนี่โดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นไม่ใช่ของสวนผึ้งเนี่ยหลายคนจะทิ้งแกนไส้ของสับปะรดไปเพราะว่ามันไม่อร่อยถูกไหมคะ แต่รู้หรือไม่ว่าแกนไส้สับปะรดเนี่ยมีประโยชน์อย่างมากเลยนะโบมีเลนเอนไซม์ มันต่างจากเนื้อยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ก็ในส่วนของ ไส้แกนสับปะรดเนี่ยที่คุณชายกำลังปอกเห็นไหม เราก็เลยนึกขึ้นได้เอ้ยตรงนี้เนี่ยมีหลายคนที่ยังไม่รู้ในเรื่องของแกนสับปะรดนะคะ ก็ในส่วนหนึ่งก็คือมันเป็นเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระเนาะเพราะว่าในส่วนของร่างกายเราอ่ะมันมีเอนไซม์หลายตัวที่มันย่อยไม่ได้
จิโม่เอาหางออกไปได้ไหม
แต่ว่าตรงเรื่องของโปรมิเลนเอนไซม์เนี่ยมันจะไปช่วยย่อยแล้วก็ยับยั้งตรงนี้ได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญแกนสับปะรดเล็กๆเนี่ยมีพลังมหาศาลค่ะเป็นการต้านการอักเสบของร่างกายนะคะแล้วก็ที่สำคัญตรงเนี้ยจะช่วยย่อยมากสังเกตไหมคะถ้าเราทานสับปะรดธรรมดาแล้วไม่ใช้แกน
ยุ่ง
มันจะเกิดอาการที่แบบเหมือนเป็นเนื้อเยอะอะแต่พอเราใส่แกนนี่
อ่ะ แกน
ทุกคนคะเห็นไหมคะ เล็กๆแต่มีพลังมหาศาลต้านการอักเสบต้านอนุมูลอิสระแล้วยังช่วยย่อย ใครที่มีอาการท้องอืดท้องเฟ้อย่อยไม่ได้ลองทาน แกนสับปะรดค่ะ อร่อยจริงๆค่ะทุกคน คือบางคนบอกว่าเนื้อมันไม่ได้นุ่มแต่ถ้าเราเห็นถึงคุณค่าของประโยชน์อะ เราจะทานได้
อ่ะ
แล้ว สวยงามเห็นไหมคะ เขาเรียกว่ามันเป็นการย่อยโปรตีน ย่อยโปรตีนก็คือ บางทีบางส่วนที่เราทานไปเนี่ยพวกไขมันพวก โปรตีนต่างๆมันจะย่อยยากแต่พอเราทานสับปะรดที่มีแกนไปด้วยเนี่ยมันจะช่วยย่อย แล้วที่สำคัญสับปะรดมีวิตามินซีเยอะค่ะทุกคนโดยเฉพาะในส่วนที่เป็นแกนเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นการ เสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย แล้วบางคนบอกว่า มันช่วยเรื่องกระดูกเนาะ เรื่องของแคลเซียมแล้วก็ที่สำคัญคือ บางคนเขาบอกว่าเขาเรียกว่าขัดเบาอะ <laughs> ปัสสาวะไม่ค่อยได้เขาเรียกว่ามีตะกอนกั้นเนาะอันเนี้ยจะช่วยได้มาก ทีนี้หลายคนบอกว่า มันทานยากอะแล้วมันก็แข็งอะหรือบางทีเด็กๆคุณสูงวัยไม่มีฟัน เคี้ยวไม่ได้เราจะทำอย่างไรขออนุญาตตั้งกล้องตรงๆ <laughs> ถ้ามันเคี้ยวไม่ได้ทานไม่ได้เราจะทำยังไงตรงนี้นะคะแนะนำ ว่า เอาไปปั่น หั่นให้ละเอียดละเอียดเป็นท่อนๆนะคะเราก็เอาไปปั่นใส่เครื่องปั่น ไม่ต้องเขาเรียกว่าเครื่องปั่นโมลิเน็กเนาะแต่ว่าจริงๆยี่ห้อมันก็มีเยอะแยะเราก็ไปปั่นค่ะเราก็บางคนก็ทานเป็นแบบน้ำเลยก็คือใส่น้ำผึ้งไปด้วยหรือบางคนก็ไปทำเขาเรียกว่าสมูทตี้เนาะ แล้วที่บางคนก็เอาไปทำเป็นน้ำหมัก น้ำหมักแกนสับปะรดนี่แหละ ก็อร่อยดีนะคะ ไปหาสูตรได้ในอากูอีกเช่นกัน แต่ที่ทำเองเนี่ย ก็คือว่าเวลาเรากวนสับปะรดหรือเอาไปทำนี่เสร็จแล้วนะก็เอาแกนส่วนที่เหลือเนี่ยหั่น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 แล้วก็ปั่นค่ะ แล้วมาทำเป็นน้ำแยม ทุกคนรู้ไหมคะว่าแยมที่เราทานกันเนี่ย โดยส่วนใหญ่เขาจะใช้เนื้อแกนสับปะรดด้วยค่ะ เพราะว่าแทนที่เขาจะทิ้งไปใช่ไหมคะ เขาก็เอาแกนอันเนี้ยไปทำแยม แล้วอีกที่ว่าที่เคยทำนะคะ ไม่ทิ้งตอนที่ทำสับปะรดกวนอะ่ะ ก็คือเอาแกนเนี้ยมาหั่นเป็นแบบเหมือนเป็นลูกเต๋าอะ่ะ แล้วก็ไปอบ ไปอบค่ะทุกคน อบแห้งๆอ่ะ อบแห้งๆ แล้วเวลามาทานมันจะแบบความที่เป็นเส้นใยที่มันกระด้างกระด้างบ้างบางส่วนน่ะ เราก็เอามาทานเป็นของว่างตอนที่เราทานชากาแฟ นี่ <laughs> คือที่ทำนะ แต่ถ้าคนอื่นเคยทำจากแกนสับปะรดแล้วทำอย่างอื่นได้ แนะนำช่วยใน inbox หรือว่าในแชทเนี่ยบอกด้วยว่ามีสูตรในเรื่องของแกนสับปะรดทำอย่างไรบ้าง ฝากมาบอกกันนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนพอดีจะออกไปข้างนอก แล้วก็นึกถึงได้คุณชายเขาจะทานสับปะรดเป็นของว่างเขาตอนสายก็เลยทำอันนี้มาให้นะคะ ก็นี่คือประโยชน์ของแกนสับปะรดที่หลายคนก็อาจจะยังไม่รู้ หรือถ้ารู้แล้วก็มาเพิ่มเติมให้กันนะคะ จาก Kru noo นะคะสวนเกษตรค่ะ สวัสดีค่ะ อร่อยค่ะ เกษตรทำเงินเนาะ